สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะ ผมเมฆสาธุพระเครื่องมาพบพี่ๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ยังไงฝากพี่ๆทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วย อ้าววันนี้ผมบอกเลยนะ เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งชิ้นที่น่าเก็บสะสมแล้วก็บูชาไว้พึ่งพุทธคุณ เป็นพระเก่าหายาก เป็นพระดังในอดีตที่ลงหนังสือพระทุกเล่ม นะไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรพระเครื่อง มหาโพธิ์ลานโพ นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าพระเครื่องในวันนี้เป็นพระเครื่องของเกจิอาจารย์ท่านไหน นะอ่ะนี่ อันเนี้ย จะเป็นเนื้อดินสององค์นะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อตะกั่วหนึ่งองค์ นะ อ่ะมาฟังเรื่องราวของเกจิอาจารย์ท่านนี้ก่อนนะว่าท่านเป็นใครมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังในจังหวัดนครปฐม นะครับวัตถุมงคลของท่านเนี่ย ที่ขึ้นชื่อว่าสุดยอดเลยนะผมบอกเลยคือเหรียญเจ้าสัว พระผงเนื้อผงยาจินดามณี พุทธคุณสูงเป็นที่เลื่องลือจากปากสู่ปาก คนเฒ่าคนแก่ในสมัยก่อนนะครับแล้วก็วัตถุมงคลของท่านมีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วย นะอ่ะ แล้วตัวท่านเนี่ยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ย ได้รับชั้นยศนะฮะเป็น นะพระครูอุตรการบดีเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม นะฮะแล้วก็ พระที่ท่านจัดสร้างมีหลายเนื้อด้วยกัน มีทั้งเนื้อดิน ตะกั่ว เมฆพัดขี้นกเขาเปล้า อ่าเหรียญ แล้วก็ผงยาจินดามณีแต่วันนี้ที่จะมาแนะนำพี่ๆคือพระเนื้อดิน นะอันนี้เป็นพระ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นพระเนื้อดินเผาปางสมาธิ นี่เห็นไหม ดูเก๊แท้ยังไงผมแนะนำเป็นทริคสั้นๆแล้วกันพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นพระเนื้อดินเผาที่มีความคมชัดของพิมพ์ ท่านไปเจอห่อห่อสอบสอบอันนั้นเป็นพระเก๊ นะเนี่ยเนี่ยพิมพ์เขาคมชัด เนื้อดินที่ผ่านกาลเวลาแบบนี้ นี่ นะ อันนี้เป็นพิมพ์สมาธิส่วนอันนี้เป็นลีลาขาไขว้นะครับนี่ ลีลาขาไขว้เนี่ย ถ้าเป็นเนื้อผงยาจินดามณีผมบอกพี่ๆได้เลยนะว่าราคาคูณสองคูณสามเท่า เพราะได้รับความนิยมสูงกว่าเนื้อดิน แต่จริงๆแล้วพุทธคุณน่ะเท่ากัน เลือกสะสม เลือกเสาะแสวงหาการตามกำลังศรัทธา นี่ แล้วที่ขาดไม่ได้ นะครับนี่ พระปิดตาเนื้อตะกั่ว โอ้องค์นี้ ผ่านการใช้เห็นไหมเนี่ยพี่ๆเป็นรอยถักลวดเห็นไหมคนโบราณเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่มีตลับสแตนเลสเขาไม่มีการเลี่ยมพลาสติกเหมือนในสมัยนี้ นะครับเขาก็เลยทำการเอาลวดเนี่ยค่อยๆพัน พันรอบๆองค์พระ แล้วก็ทำห่วงด้านบน แล้วก็นำไปแขวนกับสายสร้อย นะครับจะเป็นสร้อยเชือกสร้อยสแตนเลสสร้อยเงินสุดแล้วแต่นะ เนี่ย พระก็ถือว่ายังพอสวยอยู่ นะครับนี่ แล้วที่สำคัญ นะอ่ะ ฟังเรื่องเล่าประสบการณ์บ้างว่าประสบการณ์ของพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วมีอะไรบ้างนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าอีกเช่นเคยนะครับ จากเซียนรุ่นเก่าๆเขาเล่าให้ผมฟัง อดีตข้าราชการเกษียณอายุท่านหนึ่ง ทำงานเข้าเฝ้า องค์พระมหากษัตริย์ท่านหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก่อนที่ท่านจะเสด็จเนี่ย ท่านมีอาการไอแบบไม่หยุดเลย ไอลักษณะเหมือนกับ คล้ายๆนะฮะคล้ายๆวัณโรคนะแกก็ไอไอไอไม่หยุดเลย นะเนี่ยอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งท่านจะเสด็จแล้วแกก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเพราะแกต้องเข้าเฝ้าในพิธี นั้นด้วยนะครับ พอท่านเสด็จมา ถึงประรำพิธีแล้วเนี่ย ตัวแกเนี่ย แขวนพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแกก็กำพระแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วว่าขอให้อำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่บุญเนี่ย ช่วยดลบันดาลให้อาการไอของลูกหายไปณบัดนั้น เป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์ ระหว่างที่องค์พระมหากษัตริย์ท่านอยู่ในพิธีนั้น ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง อาการไอจากข้าราชบริพารคนนี้ ไม่มีเลยแม้แต่ไอเดียว พอหลังจากพิธีเสร็จสิ้นไป อาการไอก็กลับมาเหมือนเดิม เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากๆสำหรับคนที่แขวนเขาถึงนับถือและบูชาพระเครื่องของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นอย่างมาก นะครับ พระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วโด่งดังตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบัน พี่ๆเลือกสะสมเอานะครับระหว่างพระ ที่ทันผมเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ใหญ่แห่งสายนครปฐม กับพระที่สร้างในวัดเดียวกัน แต่เพิ่งสร้างมาไม่กี่ปี แล้วราคา นำโด่ง พระของอาจารย์ใหญ่องค์นี้ เลือกสะสมเอาเองนะครับพี่ๆทุกคนผมเชื่อว่ามีสติปัญญามีเหตุผลในการพิจารณาเสาะหาพระเครื่องมาครอบครองตัว ผมเชื่อในพุทธคุณนำราคาเสมอ นะครับอ่ะวันนี้นะครับ เอาว่าเพียงเท่านี้แล้วกันนะวันหลังจะหาพระเครื่องดีๆมาแนะนำพี่ๆกันทุกคน วันนี้กลับลาไปก่อนนะครับฝากติดตามเมฆสาธุพระเครื่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วย ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ